จิ๊บจิ๊บจิ๊บจ๊บวันนี้ครับพี่ชายคือวันนี้ผมมีคำถามมาถามพี่ครับผมมีร้านรับฟาร์มดีๆไหมคือผมขี้เกียจฟาร์มมากเลย
ถ้ากำลังหาร้านรับฟาร์มแล้วก็นี่เลย NEKOBUX SHOP ร้านรับฟาร์มที่คุณภาพเยี่ยมมากรับฟาร์มแต่ map Dungeon Quest โลกูนโบโคโน Roblox และ Blox Fruits ส่งงานโคตรจะไวคิวก็มีบอก ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย โอ้โหส่งงานโอ้โหยิงนี่มันให้ไปนี่นะ โอ้โห ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะจ้าหนูๆทั้งหลาย
เดี๋ยวนะครับพี่ชายผมมีคำถามกับพี่ถ้า Robux ผมหมดผมจะทำยังไงดีล่ะ
งั้นก็นี่เลย MARUshop บริการเติม Robux rate หกขึ้นไป เป็น rate ที่สุดคุ้มเลยอ่าก็ไม่โกงแน่นอนเพียงแค่สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบ จากนั้นเราก็ทำการเติมได้เลยครับผมคนดู ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปไปใช้บริการกันด้วย
โอเคเลยนะครับผมผู้ชมทุกท่านนี่ครับผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับผมคนดูคือวันนี้นะครับผมเราจะมา เหมือนประมาณว่าเปิดช่วงใหม่นั่นเองเหมือนรายการใหม่ของช่องเรานั่นเองเนี่ยครับผมก็คือรายการสาระบล็อกนั่นเองนะครับผมคนดูตบมือดิ อือหือก็รายการนี้ครับผมจะทำเป็นแนวเกี่ยวกับ สาระนั่นเองนะครับผมสาระของ Roblox หรือว่าเป็นข่าว Roblox อะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมคนดูเนาะก็สาระที่ผมจะเอามาในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณเดี๋ยวผมทิ้งเครดิตไว้ให้เนี่ยครับผมขอบคุณเพจนี้ครับผม Roblox ไม่ใช่แค่เกมนะครับผมหรือว่า Roblox ไม่ใช่เกมนั่นเองนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ปุ๊บอ่าก็ข่าวนี้เลยนะผมคือประเด็นนี้ครับผมมันก็มีหลายคนที่ถามมานี่ครับผมเนาะก็ประมาณว่าพี่ครับพี่ครับ Roblox จะโดนปิดจริงหรือเปล่าอะไรงี้นะครับผมเออก็ท่านผู้ชมอยากรู้นะครับผมว่า Roblox จะโดนปิดไม่ปิดก็เรามาฟังพร้อมกันนะครับผมคนดู ก็ สำหรับข่าวนี้นี่ครับผมก็มันเริ่มมาจากนะครับผมหลังจากท่านผู้ชมน่าจะรู้นะครับผมถ้าเกิดใครดูติ๊กตง TikTok อะไรเงี้ยนะครับผมอ่ามันจะมีข่าวออกออกตามทีวีอะไรก็มีนะครับผมคนดูเออคือประมาณว่านี่ครับผมในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งละมั้งใช่ไหมน่าจะเกือบอาทิตย์เนี่ยนะครับผมคนดูคือโดนัลด์ทรัมป์นี่ครับผมพระดับทุยลินพันธ์ประธานาธิบดีของอะไรนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับผมได้ทำการสั่งแบน TikTok นั่นเองนี่ครับผมอ่าแล้วก็หลังจากนั้นได้ไม่นานนี่ครับผมคนดูหลังจากที่แบน TikTok ไปเนาะ TikTok นี้ไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักแล้วแหละนะครับผมอ่าเออหลังจากนั้นนี่ครับผมบริษัท Tencent นี่ครับผมก็ โดนแบนไปด้วยเหมือนกันนี่ครับผมเรื่องนี้นี่ครับผมถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมว่ามันไอ้ Tencent อะไรเงี้ยมาเกี่ยวกับ Roblox ได้ยังไงเนี่ยครับผมก็คือ Tencent นี่ครับผมก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของ Roblox นั่นเองครับผมคือเอาง่ายๆว่าสบายใจได้ว่า Roblox จะไม่โดนแบนแน่นอนนี่ครับผมคนดูหรือว่าจะถูกสั่งปิดอะไรจากอเมริกานี่ครับผมคนดูแต่เอาง่ายๆว่า Tencent นี่ครับผม Tencent ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วว่าเป็นค่ายเกมยักษ์ใหญ่ของจีนเลยก็ว่าได้นี่ครับผมที่ Tencent นี่ครับมาทำการจับมือกับ Roblox เนี่ยคือเพื่อจะจะต้องการเลยนะประมาณว่าแบบต้อนรับผู้เล่นจากประเทศจีนอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ท่านผู้ชมก็ถ้าเกิดน่าจะประมาณอาทิตย์หน้าท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วมั้งเออคือคนจีนนะครับผมจะเข้ามาเล่น Roblox เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม Tencent ก็ค่ายใหญ่เลยแหละนี่ครับก็เป็นแบบประมาณว่าเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของ Roblox นั่นเองนี่ครับผมโอเคก็นะครับผมก็เอาง่ายๆว่า Roblox นะครับจะไม่มีการถูกสั่งปิดใดๆทั้งนั้นนี่ครับผมจากโดนัลด์ทรัมป์นะครับหรืออะไรยังไงนะครับผมโอเคอ่าเพราะเป้าหมายในการแบนของ Tencent ครั้งนี้นะครับผมทรัมป์นะครับโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองประธานประธานาธิบดีนะครับผมที่ต้องการอ่าต้องการอะไรนะต้องการจะแบนนะครับผมก็คือ WeChat นั่นเองนี่ครับผมส่วนบริษัทอื่นๆที่ Tencent ไปลงทุนหรือถือหุ้นด้วยนี่ครับจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆนั่นเองนะครับผมยกเว้น WeChat นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ผมได้บอกไปอย่างนะน่าจะบอกไปแล้วเนาะก็ส่วนที่ Roblox นี่ครับทำไมถึงต้องร่วมมือกับ Tencent นี่ครับผมก็นั่นก็เพื่อตีตลาดหรือเจาะกลุ่มตลาดผู้เล่นในจีนนั่นเองเอาเลยง่ายๆว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นคนจีนเล่นเยอะขึ้นนั่นเองนี่ครับผมอ่ะตอนแรกนี่ครับผมข่าวการแบนของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหลายคนก็น่าจะกลัวกันใช่ไหมล่ะครับว่า Roblox จะโดนปิดอยู่หรือเปล่านี่ครับผมเพราะเนื่องจากว่ากลุ่มผู้เล่นจากอเมริกาเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคนดูเอาง่ายๆว่าประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยมั้งในของทั่วโลกอะไรเงี้ยที่มาเล่น Roblox เนี่ยครับผมโอเคถ้าแบนจริงๆเนี่ยครับผมก็โหผมไม่รู้เลยว่าผมจะไปเล่นเกมอะไรดีเนี่ยคนดูเออเหตุผลนะครับที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่ทำการแบนเอ่อ TikTok นะครับผมก็คือประมาณว่าจีนกับอเมริกาเนี่ยผมก็คือไม่ถูกกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมคนดูแล้วก็ TikTok นี่ครับมันเป็นของอเมริกาว่าเออหรือเปล่าใช่ไหมแล้วเหมือนประมาณว่ามันดังเกินอะไรงี้โดนัลด์ทรัมป์ก็แบนแบนแม่งดี เออก็โอเคสำหรับคลิปวันนี้นี่ครับผมเรามาอยู่กันในช่วงของสาระบอกนะครับผมก็เราประเดิมคลิปแรกด้วยการอธิบายเลยนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นกับการทุยกับ Roblox นั่นเองเห็นบางคนก็หลายคนบอกว่าจะปิดปิดไม่ปิดอะไรงี้ก็บอกเลยถ้าปิดนี้คือผมนี่คงไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วทุกวันนี้นะครับผมมาดูก็โอเคเอาง่ายๆว่า Roblox ไม่ปิดนี่ครับผมสรุปคือ Roblox ไม่ปิดโอเคก็สำหรับช่วงนี้นะครับผมรายการสาระบอกเนี่ยครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดใครให้อยากมี อี พี ที่สองเนี่ยครับผมก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงกี่ไลค์ ขอสักห้าสิบไลค์ถึงไหมคนดูเออเอาขอสักห้าสิบไลค์ละกันนะครับผมคนดูถ้าถึงก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็โอเค คลิปนี้เนี่ยครับผมผมก็ต้องขอทำการตัวลาไปแล้วนะครับผมสำหรับ ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อ ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมโหยลงเล่นน้ำไปทีนึงก็คลิปนี้นะครับผมผมก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับผมคนดู โอเคเจอกันครับผม